สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอเหรียญหลวงพ่อแดง หลังหลวงพ่อเชื่อม วัดเขาบันไดอิฐ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี เป็นเหรียญเนื้อทองแดง สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2538 เหรียญที่สองเหรียญพระครูอมร วัดห้วยเสือ อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี เป็นเหรียญเนื้อทองแดง